เสียงเคาะจากห้องน้ำ กลางดึกคืนหนึ่ง ในบ้านเช่าชั้นเดียวที่เงียบสงัด ปิ่นนอนอยู่คนเดียว เธอได้ยินเสียง ตึก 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 เหมือนมีคนเคาะเบาๆ จากในห้องน้ำ แต่เธออยู่คนเดียว และห้องน้ำก็ล็อกอยู่จากด้านนอก เสียงเคาะยังคงดังต่อเนื่อง ตึก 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 แล้วก็เงียบไป เธอเดินไปใกล้ประตูห้องน้ำ แนบหูฟัง แล้วได้ยินเสียงกระซิบเบาๆว่า เปิด ให้หน่อย ปิ่นสะดุ้งถอยหลัง ถือคว้าโทรศัพท์จะโทรแจ้งตำรวจ แต่ไฟในบ้านก็ดับลงทันที เธอได้ยินเสียงเปิดประตูห้องน้ำจากด้านใน ทั้งที่มันล็อกอยู่ ประตูเปิดออก มีชายแก่คนหนึ่งเดินออกมาช้าๆ ถือไม้ถูพื้นกับถังน้ำ แล้วพูดว่า
ขอโทษนะหนู ปู่เป็นคนดูแลบ้านหลังนี้ ปู่ลืมล็อกตัวเองไว้ตอนทำความสะอาด แล้วมือถือปู่แบตหมด เลยเคาะเรียกตั้งแต่สองทุ่ม
ปู่ หนูจะย้ายออกพรุ่งนี้ค่ะ